สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหจังหวัดนี้นะคะ มีร้านอาหารเด็ดๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะพวกเราทีมงานจากtiparosนะคะ มาที่อีกหนึ่งร้านดังค่ะ ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เรียกว่าถ้าใครมาพิษณุโลกนะคะ อยากจะให้แวะมาค่ะที่ร้านนี้เลยค่ะ กับร้านขาหมูกาแล นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่ๆเจ้าของร้านด้านในดีกว่าว่ามีเมนูอะไรเด็ดบ้างตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะ เราอยู่กันที่ขาหมูกาแลค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาในร้านต้องบอกเลยนะ บรรยากาศโอ้โห เป็นสาวเหนือเลยนะคะดิฉันนึกว่านะคะดิฉันเป็นสาวเหนือท่านหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ๆเจ้าของร้านเขาด้านในดีกว่า สวัสดีค่ะ โอ้โห คุณพี่ขานะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตนั่งคุยด้วยเลยนะคะผ้ากันเปื้อนสวยนะคะเนี่ย <laughs> อ่ะร้านนี้ค่ะนะคะมีเมนูอะไรเด็ดเมนูอะไรอร่อยบ้างที่แบบคนที่มาพิษณุโลกแล้วมาแวะร้านนี้แล้วต้องสั่งเลยเมนูนี้มีอะไรบ้างคะ
ที่เป็นตัวชูโรงเลยก็คือขาหมูค่ะเพราะว่าชื่อร้านข้าวขาหมูเนาะแล้วก็เมนูต่อมาก็เป็นข้าวซอยค่ะที่ร้านเราลูกค้าติดเยอะค่ะ
มีขาหมูนะคะตามชื่อร้านเลยนะคะ ดิฉันคิดว่าขาหมูของเขาเนี่ยคุณลูกค้าค่ะต้องมีแบบความแบบนุ่มแน่นอนเลยเนาะนะคะ
ใช่
ชุ่มฉ่ำแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีเมนูอีกหนึ่งเมนูก็คือเมนูข้าวซอยด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเบลเห็นว่านอกจากข้าวซอยมีอีกหลายเมนูเลยนะคะอ่ะนี่ค่ะ มีรายการอาหารด้านบนนะคุณผู้ชมค่ะใครที่จะมาทานเนาะกะเพราหมูกรอบนี่ค่ะแหนมคั่วไข่ก็มีแกงฮังเลก็มีลาบเหนือก็มีนะคะโอ้แล้วก็มีข้าวซอยหมูข้าวซอยเนื้อน่องลายโอ้โหน่าทานมากพูดปุ๊บก็คือนี่ค่ะหิวแล้วท้องร้องแล้วนะคะ จังหวะนี้คุณพี่ขาเปิดปิดนะคะ เวลาเท่าไหร่บ้างแล้วก็มีวันหยุดวันไหนบ้างคะ
ร้านเราจะเปิด9โมงเช้านะคะถึง4โมงเย็นแล้วก็จะหยุดทุกวันที่1กับวันที่16ของเดือนค่ะ
ทำไมต้องเป็น1กับ16เหรอคะคุณพี่ขา
เพราะว่าเป็นวันหวยออกส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเงียบค่ะก็เลยเลือกเป็น2วันนี้ดีกว่า
นะคะ1กับ16นะคะคุณผู้ชมนะคะจำง่ายๆคิดว่าคุณผู้ชมจำกันได้อยู่แล้วล่ะนะคะใครที่เป็นสายเลขเนาะนะคะ1กับ16ไม่ต้องมานะนอกนั้นวันอื่นก็คือมาได้เลยนะคะตั้งแต่เช้าเลยนะคะมีหลากหลายเมนูค่ะใครที่มาเที่ยวพิษณุโลกนะคะไม่อยากให้พลาดเลยนะคะอยากให้คุณพี่ปักหมุดร้านให้นิดนึงว่ามายังไงบ้างเดินทางหรือว่าจุดสังเกตก็ได้ค่ะคุณพี่คะ
ร้านเราจะอยู่แยกต้นว่าเลยนะครับแยกต้นว่าจะอยู่หลังครัวเจโชคเลยนะครับ ขับตรงเข้ามาหลังครัวเจโชคประมาณ200 เมตรนะครับร้านเราจะอยู่ซ้ายมือหน้าหมู่บ้านราชาวดีก่อนข้ามสะพานคลองชลประทานนะครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะละเอียดมากนะคะหรือนะคะค้นหา Google ก็ได้นะคะขาหมูกาแลนะคุณผู้ชมค่ะอยากให้แวะมาจริงๆถ้าเกิดว่าแวะมาเที่ยวพิษณุโลกอยู่แล้วก็อย่าลืมค่ะมาร้านนี้ได้เลยบรรยากาศดีสวยๆเย็นสบายแล้วก็ใครที่เป็นสายอาหารเหนือนะคะไม่ควรพลาดค่ะที่สำคัญนะคะเขาใช้น้ำปลาตาทิพรสด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวให้คุณพี่เขาไปทำออเดอร์ต่อก่อนแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็ทริปหน้าเราจะไปสนุกสนานกันที่ไหนรอติดตามชมกันได้วันนี้พวกเรานะคะหมูกาแลลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกเช่นเคยค่ะแล้วก็อยู่กับร้านขาหมูกาแลนั่นเองนะคะเป็นร้านเด็ดร้านดังที่tiparosเราค่ะพามาปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็บรรยากาศร้านต้องบอกว่าร่มรื่นมากนะคะเมื่อกี้ไปคุยกับพี่เจ้าของร้านเขามาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่เขาเป็นคนเหนือเลยนะคะแน่นอนคนเหนือทำอาหารเหนือจะไม่อร่อยได้ยังไงนอกจากร้านนี้ค่ะมีเมนูเด็ดนะคะก็จะเป็นข้าวขาหมูแล้ววันนี้ค่ะสิ่งที่เบลสั่งมาลองชิมนะคะก็จะเป็นนี่เลยข้าวซอยคุณผู้ชมจ๋าลองเข้ามาดูใกล้ๆนี่โอ้โหแค่เห็นน้ำนะคะเข้มข้นมากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นนี่ค่ะข้าวซอยไก่แบบนี้น่องใหญ่ๆแบบนี้มีเครื่องเคียงให้นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะรสชาติเขาเข้มข้นอยู่แล้วเราจะมาขอเติมความอร่อยความกลมกล่อมด้วยตัวนี้เลยเป็นน้ำปลาทิพรสของเราค่ะนะคะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแล้วนะคะขออนุญาตเติมความเข้มข้นลงไปเลยนะคะแบบนี้เพื่อจะได้กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ และต่อมานะคะกับตัวของน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ค่ะตาทิพรสนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าทิพรสของเราเนี่ยมีน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ด้วยทำไมต้องเป็นกลั่น 5% คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวนี้ค่ะผ่านกระบวนการกำผลิตนะคะที่เป็นธรรมชาติจากอ้อยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสะอาดปลอดภัยนะคะได้เปรี้ยวกันแบบอร่อยแน่นอนค่ะตัวนี้คุณผู้ชมสามารถซื้อใช้กันได้นะคะแล้วก็หลายๆร้านที่นี่ค่ะใช้ทุกร้านเลยนะคะสำหรับจังหวัดพิษณุโลกค่ะเดี๋ยวเราจะมา ลองชิมกันเนาะคุณผู้ชมว่า ข้าวซอยไก่ค่ะนะคะรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะน้ำซุปคือเข้มข้นจริงๆคุณผู้ชมค่ะเห็นแค่น้ำซุปก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็นอกจากข้าวซอยเขามีเมนูข้าวขาหมูด้วยนะคะ อร่อยมากคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ตัวน้ำของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะถึงเครื่องแกงมากๆแล้วก็ไก่ของเขาเนี่ยมาเป็นน่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสั่ง1จานเนี่ยนะคะเบลบอกเลยว่า อิ่มอร่อยแล้วก็มีเครื่องเคียงให้ด้วยแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ใครที่อยากจะมาทานอาหารเหนืออร่อยๆค่ะอยากจะมาทานขาหมูอร่อยๆค่ะกับความอร่อยจากทิพรสด้วยนะคะแวะมาได้เลยค่ะร้านขาหมูกาแลนะคะหาไม่ยากคุณผู้ชมนะคะ search Google ก็ได้นะคะเรามีปักหมุดไว้ให้ด้วยนะคะใครที่อยากจะมาลองชิมแล้วเขายังมีเมนูอาหารเหนืออีกหลากหลายเมนูเลยนะใครที่อยากจะทานอาหารเหนือจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะแวะมาได้เลยนะขาหมูกาแลค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะเพราะว่าอร่อยมากๆเลยอยากทานอาหารเหนือก็ต้องแวะมานะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าเราจะไปร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยกับทิพรสที่ไหนกันต่อรอติดตามกันได้นะคะไปก่อนนะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะเมื่อสักครู่นะคะโอ้โหเข้าไปพูดคุยสนุกสนานเลยนะคะกับร้านขาหมูกาแลจังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านไหนที่เป็นสายขาหมูนะคะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะปักหมุดร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยไว้ให้แล้วที่สำคัญต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะร้านตกแต่งเป็นสไตล์บรรยากาศแบบเหนือเหนือเลยนะคะใครที่อยากจะมาลองชิมนะคะหรือว่ามาถ่ายรูปที่ร้านก็ได้คุณผู้ชมแวะมาได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะร้านนี้นะคะก็ใช้น้ำปลาตาทิพรสด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะทิพรสของเราไม่ได้มีเฉพาะน้ำปลาแล้วนะเรามีค่ะเป็นผงปรุงรสทิพรสด้วยซึ่งผงปรุงรสตัวนี้ค่ะต้องบอกว่าเขามีความโดดเด่นนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะมีความหอมค่ะทั้งกระเทียมทั้งพริกไทยเลยนะคะซึ่งเป็นเครื่องเทศค่ะที่เรียกว่าอยู่เกือบทุกเมนูของอาหารไทยเลยนะคะตรงนี้คือจุดเด่นของผงปรุงรสทิพรสค่ะแล้วก็ยังจะมีนะคะน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ด้วยนะคะกระบวนการผลิตจากธรรมชาติก็คือจากอ้อยนั่นเองค่ะสะอาดใสปลอดภัยด้วยนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะกับขาหมูอร่อยอร่อยนะคะวันนี้ทิพรสมาปักหมุดจัดให้แล้วที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปชิมขาหมูกาแลกันก่อนนะคะทริปหน้าจะไปสนุกสนานกันที่ไหนรอติดตามกันได้เลยนะคะทริปนี้ไปแล้วค่ะ
tiparos.